ครับชื่อนายสุภกิจสมานมากชื่อเล่นชื่อเจมส์ปัจจุบันอายุ 15 ปี ขณะนี้เรียนอยู่โรงเรียน สวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตครับ
เจมส์ทำอะไรอยู่ลูก
อ่านหนังสือแม่
เสร็จยังล่ะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เอาเร็ว ไปล้างจานหน่อยเร็ว
เดี๋ยวอ่านหนังสืออยู่
สอบวันไหนอะลูก
แม่ก็ดูในตารางแหละแม่เปิดกระเป๋าดูก็ได้
มันอยู่ตรงไหนอะลูกกระเป๋าอะ
มันก็ วางอยู่แถวนั้นแหละแม่หาแถวโต๊ะเดี๋ยวก็เจอ เฮ้ยยืมรอบหน่อยยืมรอบหน่อย
เอา มาลอกของเราทำไมเราจะอ่าน
เออเดี๋ยวมันไม่ทันมันจะสอบแล้ว
แล้วทำไมไม่รู้จักอ่านหนังสือมา
เรื่องของเราอย่ามายุ่งดิ
มัวแต่เล่นเกมใช่ปะล่ะ
เล่นอะไรไม่ได้เล่นโอ้ อย่าเพิ่งมาเซาซีดิ เห็นไหมเนี่ยทำอะไรอยู่ เฮ้ย
ก็สมุดเราอ่ะ
เออยืมก่อนไม่ได้เหรอ จากละครที่ผมแสดงสื่อ ให้เห็นถึงเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาดีแต่ว่าติดเกม แล้วก็ไม่ยอม เตรียมตัวก่อนสอบทำให้เดือดร้อน เพื่อนๆก็เดือดร้อน หนูๆอย่าทำตามมันเยี่ยงอย่างนะ ครับ ครับ